ทางพิพิธภัณฑ์บัวนะคะก็ได้เก็บสะสมพันธุ์บัวไว้มากมายค่ะทั้งพันธุ์ไทยและก็ต่างประเทศมีการผสมพันธุ์ขยายพันธุ์รวมไปถึงการปรับปรุงพันธุ์ใหม่เดี๋ยวเริ่มจากบัวเพียง 40 สายพันธุ์เท่านั้นค่ะจนเดี๋ยวนี้ก็ได้ขยายกลายเป็นกว่า 150 สายพันธุ์บนเนื้อที่ราวๆ 20 ไร่ให้นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ค้นคว้าวิจัยและก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในคราวเดียวกันค่ะ เนื่องด้วยพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตในราวปีพุทธศักราช 2542 ทรงเห็นว่าเมืองปทุมธานีน่าจะมีศูนย์รวมพันธุ์บัวพิพิธภัณฑ์บัวจึงได้เกิดเป็นรูปเป็นร่างนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะ ดอกบัวสีเหลืองอมชมพูที่สวยสว่างกระจ่างตาดอกนี้นะคะเขามีชื่อว่ามังคละอุบลค่ะแถมยังมีดีกรีเป็นถึงแชมป์การประกวดบัวโลกปี 2004 อีกด้วยล่ะค่ะคงต้องเรียนถามอาจารย์นอนพชัยหน่อยนะคะว่าเขามีจุดเด่นอย่างไรถึงไปชนะใจกรรมการได้ล่ะคะ
จริงๆบัวตัวนี้มีลักษณะพิเศษหลายหลายประการนะฮะ
ค่ะ
ประการแรกเลยก็คือว่าสีจะออกเป็นสีเหลืองอมส้มหรืออมชมพู
อืมค่ะ
นะฝรั่งก็เรียกสีพีช อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งลักษณะที่สองก็คือกลีบค่อนข้างจะซ้อนกลีบเยอะลักษณะพิเศษก็คือก้านชูพ้นน้ำซึ่งปกติบัวฝรั่งเนี่ยจะไม่เป็นแต่ตัวนี้นะมีลักษณะพิเศษคือก้านยาว ชูพ้นน้ำก้านแข็งมากเพราะฉะนั้นมันเหมาะสำหรับที่จะเป็นไม้ตัดดอกได้แล้วลักษณะที่สำคัญที่สุดของมังคละอุบลคือดอกดกมาก
ค่ะ
นะถ้าเทียบกับบัวฝรั่งทุกพันธุ์เลยนะหรือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มังคละอุบลเป็นบัวที่ดก นะฮะดอก บัวฝรั่งเนี่ยก็จะมีฤดูออกดอกแต่มังคละอุบลออกดอกตลอดทั้งปี
จากบัวนับร้อยสายพันธุ์นะคะหนึ่งในจำนวนนั้นก็มีบัวสายพันธุ์ไทยแท้แต่โบราณหาได้ยากยิ่งรวมอยู่ด้วยและก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างมากเนื่องจากธรรมชาติที่ไม่สมดุลกันนั่นเองค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเป็นบัวที่ปุ้ยไม่เคยเห็นเลยนะคะเพราะว่ารูปร่างลักษณะนี้ไม่เหมือนบัวเลยอาจารย์คะนี่คือดอกบัวพันธุ์อะไรอะคะ
อันนี้เราบัวจงกลนีครับเป็นบัวไทยแท้แต่โบ้ราณนะ
โอ ค่ะ
มีทีเดียวในโลกคือประเทศไทยเรา
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะฮะ
ค่ะลักษณะเด่นเฉพาะเขาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
บัวจงกลนีเป็นบัวที่ดอกสวยงามและเป็นบัวที่บานและไม่หุบนะฮะ
ค่ะ อ๋อปกติบัวเขาจะบานแล้วก็จะหุบกันไปบานตอนเช้าหุบตอนเย็นอ๋อ
ใช่ครับบานตอนเช้าหุบตอนเย็นหรือบานตอนกลางคืนก็หุบตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
แต่นี่คือบานแล้วบานเลยไม่หุบ เนื่องจากก็มีกลีบดอกเยอะฮะ
โอ้ใช่แบบซ้อนกันมาก
มันหุบไม่ได้ฮะซ้อนกันมาก
มองไปคล้ายเบญจมาศเหมือนกันนะคะอาจารย์ซ้อนถี่ยิบเลย
ใช่ครับ คือในท้องน้ำไม่มีแล้วนะตอนนี้
ค่ะ
มีเฉพาะผู้ในกลุ่มผู้อนุรักษ์พันธุ์บัวการปลูกบัวนี่ไม่ยากนะฮะก็หนึ่งก็มีพนาปลูกดินเหนียวนะครับสองมีน้ำแล้วก็ปลูกในที่พื้นที่กลางแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้มีดอกนะฮะนั่นเองนะปลูกไม่ยาก
อ๋อคือบัวนี่ต้องการแดด
ครับ
รอบๆพิพิธภัณฑ์บัวนะคะ ก็มีบึงน้อยใหญ่ อีกทั้งในกระถางก็ล้วนแล้วแต่มีทั้งบัวตูมบัวบาน ชูช่ออวดความงามกันละลานตาไปหมด บางก็สีสดบางก็สีอ่อนคละเคล้ากันไป แสงแดดอ่อนๆในช่วงยามสายแบบนี้ล่ะค่ะ ถือเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บัวอย่างมากค่ะ
วันนี้นะคะพวกก็เดินชมดอกบัวสีสันสดใสในพิพิธภัณฑ์บัวถ้าจะลืมร้อนกันไปเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวต้องขอจิบชาดับกระหายกันสักเล็กน้อยนะคะ ชื่นใจแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะและนี่แหละค่ะคือชาดอกบัวนะคะ ที่ทำมาจากดอกบัวผันหลากสีเหล่านี้ละค่ะ
ทางน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เขาก็ได้คิดค้นการสร้างประโยชน์จากดอกบัวไว้มากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำกลีบบัวและเกสรบัวที่มีกลิ่นหอม อย่างพวกบัวผัน จากทั้งพันธุ์ฉลองขวัญและก็สีสมบูรณ์ มาทำเป็นชาดอกบัว นำเมล็ดบัวมาอบแห้งเป็นของทานเล่น รวมถึงดีบัว ซึ่งถือว่ามีสรรพคุณบำรุงกำลังเพศชาย ก็นำมาอบแห้งด้วยเช่นกันค่ะ
การได้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์บัวแห่งนี้นะคะ เรียกว่าได้ทั้งความสนุกสนานเพลิดเพลินเจริญใจ จากการเที่ยวชมดอกบัวหลากสีสันนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเหมาะกับทุกคนในครอบครัวแล้วนะคะเพียงทั้งความรู้ในการปลูกบัวเลี้ยงบัวแล้วก็ดูแลบัวเพลิดเพลินนะคะ อาจจะได้บัวกลับไปปลูกที่บ้านอีกด้วยละค่ะ